สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพอลล่านะคะ มาสวัสดีตอนเช้า แล้วก็ จะมาแนะนำ หรือว่า ทำแกงหน่อไม้ แบบสไตล์ป้าพอลล่านะคะ อาจจะไม่เหมือนใคร อาจจะไม่เหมือนแกงลาวทางอีสาน แต่มันจะค่อนไปทางเหนือเพราะว่าป้าพอลล่าเป็นคนเหนือเนาะ ค่ะ แต่เครื่องปรุงอะไรหลายอย่างก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราใส่อะไรกันบ้าง ตอนนี้ก็ปอกหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาหน่อไม้สดเนี่ยนะคะ มา สับก่อนเนาะ สับให้มันดูเป็นเล็กๆหน่อย มันจะได้ต้มหวานๆหน่อยนะคะนะคะ นี่ ใช้หน่อไม้หวาน ใช้หน่อไม้หวานมันจะดีนะคะ ถ้าหน่อไม้อื่นก็แกงได้ แต่มันจะขืนหน่อยเนาะ มันจะต้มนานหน่อย แต่หน่อไม้หวานมันจะหวานเป๊ะนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมจะบอกอีกทีนะคะ อันนี้ขั้นตอนการแกะหน่อไม้ตะกี้ก็ลืมถ่าย ตอนปอกเปลือกหน่อไม้เนาะ เก๊ๆกังๆเหมือนกัน เพราะว่ามือป้าพอลล่าข้างนึงมันก็อ่อนแรงเนาะ ก็ทำไปตามนั้นนะคะ เพื่อนๆคอยดูนะคะ ว่าเราใส่อะไรกันบ้าง ตอนนี้เฉาะหน่อไม้ให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงนะคะ ตอนเตรียมส่วนผสมนะคะ กับน้ำพริกเนาะว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับตอนกลางวันนี้ป้าพลาจะผัดกะเพรานะคะ แล้วก็ผัดกะหล่ำปีเนาะ แล้วก็มีไข่เค็ม จะกินข้าวต้มกับคุณยายนะคะ คุณยายขาหันหน้ามาหน่อยค่ะ ยิ้มให้กล้องหน่อย สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายชื่อคุณยายแต๋วนะคะ ใจดีมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไป เพราะว่าแกงหน่อไม้นั้นเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ แต่อันนี้ผัดกะเพราทุกเชื่อว่าทุกคนก็ทำกันได้เนาะ ค่ะ มาแนะนำคุณยายเท่านั้นเองอะค่ะ อ่า สวัสดีนะคะ อีกรอบ ตอนนี้เราก็มาดูน้ำพริกนะคะ ส่วนผสมของน้ำพริกป้าพอลล่าก็จะใส่พริก จริงๆก็ใส่พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสดนี่นะคะ ไปสักสามสี่เม็ดเนาะ เพราะว่า ป้าพอลล่ากินไม่เผ็ดแล้วตอนนี้ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดเยอะ ใส่พริกเยอะนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีกะปิ มีปลาร้าโม่นะคะ ปลาร้าเป็นตัว เป็นปลากระดีอย่างเงี้ย แล้วก็ ทางเหนือเขากินปลาร้าโม่กัน เขาไม่ได้กินน้ำปลาร้าแบบเป็นขวดๆเหมือนใส่ส้มตำเนาะ เวลาใส่แกงนะคะ แล้วเราก็จะตำนะคะ ตำให้เข้ากัน แล้วเราก็เอามาเทลงใน หน่อไม้กับน้ำยานางนะคะ ส่วนผักนั้นก็จะมี ผัก จะใส่เห็ดนะคะ ตอนนี้ป้าพอลล่ามีเห็ดกระดุมเนาะ จะใส่เห็ด เห็ดกระดุม ใส่บวบไปหัวนึง แล้วก็ ใส่ชะอมชะพูนะคะ บ้านป้าพอลล่าจะไม่ใส่ใบอีตูหรือว่าใบมังลักนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ แล้วแต่ชอบอะค่ะ ใครใส่ใส่อีกก็ได้นะคะ แต่ใส่เท่านี้อะค่ะป้าแม่ป้าพอลล่าสอนมาเท่านี้เนาะ แล้วก็ในน้ำพริกนี่เป็นเคล็ดลับนะคะ บางคนเขาก็ใส่หอมแดงเพื่อความหวานของแกงเนาะ แต่ป้าก็ไม่ใส่นะคะ แม่ป้าบอกว่าใส่กระเทียมแล้วมันจะได้กลิ่นได้รสกว่านะคะ รสชาติกว่า ก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะ ใส่กระเทียมหรือหอมแดงเติมก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราไม่ว่ากันสูตรใครสูตรมันเนาะ แล้วก็ส่วนตะไคร้ถ้าคนอีสานเขาก็จะใส่แบบว่า ใส่ ตำในน้ำพริกเลยใช่ไหมคะตำน้ำพริกตำตะไคร้แต่ป้าใส่เป็นต้นใส่ในในหม้อแกงเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวผักป้าพลาจะไปเด็ดทีหลังแล้วก็ใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้เอาน้ำพริกลงในหม้อแกงก่อนตำก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า ตอนนี้ป้าพลาได้แกงหน่อไม้มาขั้นสุดท้ายแล้วนะเจ้า ป้าพลาก็ใส่เห็ดกระดุมเนาะ เห็ดกระดุมลงไปบวบลงไปนะเจ้า ผักลาผักแคหมายถึงผักชะอมและผักชะพู ป้าพลาบ่ได้ใส่ใบมังลักนะคะ สูตรของป้าพลาบ่มือสิบ่ได้ใส่นะคะ แล้วถ้ามีน้ำปูก็เฮาก็ใส่น้ำปูเหียหน่อยนะเจ้าลำขนาดลำแต๊ะๆส่วนไผ่ที่อยู่ตั้งเจียงใหม่แตงไฮนะเจ้าไปเปิดกะค่ะเจ้า ถ้ามีน้ำปูก็ขอแบ่งส่งมาให้กันสักหน่อยนะเจ้าข้าเจ้ายังไม่ได้กินเลยนะคะไม่ได้ปองปีปองเดือนเลย ปีนี้นะคะ แต่ก็ยังว่านะเนาะไตข้าเจ้าก็เสื่อมมา หมอก็บอกว่าบ่ฮื้อกินเกมนะเจ้า แต่ก็จะพยายามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่าอี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะเจ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจฮื้อแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ มีอย่างนี้ที่ควรจะปรับปรุงเนาะป้าพลากะหาทำใหม่บุคลิกภาพก็บ่ดีนะเจ้าบ่งามบ่สวย